เลขเด็ดฝันเห็นเมรุอ่านคำทำนายฝัน ลางบอกเหตุ ฝันเห็นเมรุ เมรุไฟไหม้ เมรุสองหลัง แปลว่าอะไรได้บ้าง ความฝันนี้กำลังบอกเหตุอะไรกับคุณ พร้อมเปิดเลขเด็ดที่เหมาะจะเป็นแนวทางในการซื้อหวย เมรุ สถานที่ส่งวิญญาณจากโลกคนเป็นไปสู่โลกคนตาย หลายคนมักมองว่าความฝันที่เห็นถึงเมรุ มักจะเป็นลางบอกเหตุร้ายไม่ใช่เรื่องดี แต่รู้หรือไม่ หากใครที่ได้มีความฝัน ฝันเห็นเมรุนั้น อาจทำนายฝันได้ว่า คุณกำลังจะมีสัญญาณบางอย่างส่งมาถึงคุณทางจิรวิญญาณ สามารถอ่านคำทำนายพร้อมตีเลขเด็ด เตรียมลุ้นเป็นเศรษฐีงวดหน้ากันได้เลย ฝันเห็นเมรุ ในช่วงนี้คุณจะมีเวลาพิเศษกับครอบครัว อาจมีโอกาสได้ออกไปเที่ยว หรือทานข้าวมื้อใหญ่กับคนในครอบครัวของคุณ ขณะเดียวกันก็เป็นช่วงพิเศษที่คุณได้รับเงินจากการงาน เงินทองเข้ามาเรื่อยๆ มีโชคลาภจากการทำงาน หรือได้งานพิเศษเข้ามาอย่างไม่คาดคิดทำให้คุณจะมีลาภทรัพย์ก้อนโตเข้ามา เลขเด็ดฝันเห็นเมรุ ควรมีเลข ศูนย์ สาม ห้า เลขเด็ดสองตัว ศูนย์ ห้า ห้า สาม สาม ศูนย์ เลขเด็ดสามตัว ศูนย์ สาม ห้า ห้า ศูนย์ สาม สาม ห้า ศูนย์ ฝันเห็นเมรุเก่า หากท่านฝันเห็นเห็นเมรุเก่า คุณอาจจะได้รับข่าวดีหรือโชคลาภจากทางไกล รวมถึงหน้าที่การงานของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอีกด้วย ทั้งนี้คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆในการทำงานอย่างไม่คาดคิด ถ้าอยากสมัครงานใหม่ หรืออยากลองทำสิ่งใหม่ๆ ขอบอกเลยว่าในช่วงนี้คุณมีสิทธิ์ที่จะทำสำเร็จแน่นอน เลขเด็ดฝันเห็นเมรุเก่า ควรมีเลข สาม ห้า เจ็ด เลขเด็ดสองตัว ห้า สาม สาม เจ็ด สาม ห้า เลขเด็ดสามตัว เจ็ด สาม ห้า ห้า เจ็ด สาม สาม ห้า เจ็ด ฝันเห็นเมรุไฟไหม้ ทำนายฝันได้ว่าดวงคุณกำลังไปได้สวย มีคนมาช่วยอยู่ไม่ขาดสาย ระวังอย่าให้ความเครียดเพิ่มขึ้นจนเป็นปัญหาในเรื่องสุขภาพ จะวุ่นวายใจ เนื่องจากสมาชิกในครอบครัวอยู่ในช่วงชีวิตหัวเลี้ยวหัวต่อ อย่าให้ใครยืมเงิน ช่วงนี้โอกาสโดนเชิดเงินสูง ต้องคิดตรึกตรองให้ดีๆก่อนตัดสินใจ เลขเด็ดฝันเห็นเมรุไฟไหม้ ควรมีเลข หนึ่ง เจ็ด หก เลขเด็ดสองตัว หนึ่ง หก เจ็ด หนึ่ง หก หนึ่ง เลขเด็ดสามตัว หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด หนึ่ง หก หก เจ็ด หนึ่ง ฝันเห็นเมรุสองหลัง ทำนายฝันสำหรับฝันเห็นเมรุสองหลัง เรื่องดีๆกำลังมาหาคุณ เพราะคุณจะเจอทางออกในการแก้ปัญหาต่างๆ ทั้งที่ก่อนหน้านี้คุณอาจมืดแปดด้านกับปัญหาที่เกิดขึ้น หาทางออกไม่ได้ว่าจะแก้ไขอย่างไร รวมถึงมีเรื่องน่ายินดีบางอย่างเกิดขึ้น เช่น ได้ปรับเงินเดือน ได้เลื่อนขั้น ได้รับโอกาสใหม่ๆทางอาชีพ เลขเด็ดฝันเห็นเมรุสองหลัง ควรมีเลข สาม ห้า เก้า เลขเด็ดสองตัว สาม เก้า เก้า ห้า ห้า สาม เลขเด็ดสามตัว สาม เก้า ห้ ห้า เก้า สาม เก้า ห้า สาม ฝันเห็นเมรุลอย ชีวิตในช่วงนี้ต้องระมัดระวัง สำหรับใครที่ฝันเห็นเมรุลอย ชีวิตในช่วงนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นด้านการงานและความรัก เพราะจะมีปัญหามากมายเข้ามากวนใจเอาได้ทำให้คุณตกอยู่ในสภาวะโดนจับตามองทุกฝีก้าว และปัญหาการเงินที่อาจจะโดนขโมยของเอาดื้อๆแต่ก็มีข่าวดีคือ จะได้งานที่ดี มีคนช่วยเหลือเกื้อหนุน แต่ทั้งนี้ก็ควรขวนขวายด้วยตัวเองด้วย เลขเด็ดฝันเห็นเมรุลอย ควรมีเลข สี่ เจ็ด แปด เลขเด็ดสองตัว เจ็ด แปด เจ็ด แปด แปด สี่ เลขเด็ดสามตัว เจ็ด แปด สี่ สี่ แปด เจ็ด แปด สี่ เจ็ด ฝันเห็นเมรุสีขาว ผู้ที่ฝันเห็นกระดูกพญานาคทำนายฝันได้ว่าช่วงนี้มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภอย่างไม่คาดฝัน เช่นเดียวกับการฝันเห็นตะขาบตัวใหญ่ โดยโชคอาจจะเข้ามาในรูปแบบต่างๆ ตลอดจนมาในรูปแบบของคนรู้จัก หรือเพศตรงข้ามนำโชคมาให้ นอกจากนี้ยังมีเกณฑ์ที่ญาติมิตรเดินทางมาเยี่ยมจากทางไกล เลขเด็ดฝันเห็นเมรุสีขาว ควรมีเลข ศูนย์ สาม เก้า เลขเด็ดสองตัว ศูนย์ สาม สาม เก้า เก้า สาม เลขเด็ดสามตัว สาม ศูนย์ เก้า เก้า สาม ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ ฝันเห็นเมรุล้ม ทำนายความฝันผู้ที่ฝันเห็นกระดูกห่อผ้าขาว ฝันนี้ตีความได้ว่า คุณมีเกณฑ์พบกับความเจ็บไข้ได้ป่วย และมีโอกาสออกเดินทางท่องเที่ยวในแดนไกล หรือก็คือสุขภาพอาจไม่ค่อยดี และยังมีเกณฑ์ได้ไปเที่ยวอีกด้วย แนะนำว่าให้พกยาประจำติดตัวไป หรือทำประกันการเดินทางไว้ก็ดี เลขเด็ดฝันเห็นเมรุล้ม ควรมีเลข ห้า เจ็ด เก้า เลขเด็ดสองตัว ห้า เจ็ด ห้า เก้า เจ็ด ห้า เลขเด็ดสามตัว เจ็ด ห้า เก้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด ห้า